อันนี้เหรอคะถั่วลิสง
จ้ะ
อ๋อใบมันเป็นแบบนี้เหรอ
เป็นแบบนี้แล้วก็มันเป็นหัวแบบนี้กำลังจะลงหัวนี่ไง เนี่ยแทงลงเนี้ยกำลังจะลงหัว
อ๋อ มันก็คือหัวและอายุเก็บเกี่ยวเขากี่เดือน
6 เดือน
6 เดือนถึงเกี่ยวได้ก็คือไวกว่ามันสำ
จ้ะ ใช่
แล้วราคาดีกว่ามันเผา
โอ้มันได้ก็ได้3 โล 100เลยนะ
อืม3 โลร้อย
โลละ30 40ได้อยู่
แล้วผลผลิตเป็นไงบ้างคะ
เมื่อก่อนก็ไม่ได้ปลูกเยอะหรอกปลูกแค่นี่แหละที่พอดีมันมีพันธุ์ก็เลยขยายออกไป มันตลาดมันก็พอได้
พื้นที่เท่านี้แม่ได้กี่กิโลกี่ตัน
มันก็ไม่ค่อยได้ชั่งเท่าไหร่เนาะมันก็ได้หลายกระสอบอยู่นะ
นับเป็นกระสอบเอา
อืม
ได้ประมาณ10 กระสอบกระสอบละ50 กิโลก็ถือว่าเยอะ ใช้ปุ๋ยอะไรบ้าง
รองพื้นก็เหมือนกันก็เหมือนมันเทศเนี่ยเอาสูตร15แล้วก็ อินทรีย์โฟร์แมน
แล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรเพิ่มเลยใช่ไหม
ไม่ได้ใช้ก็ รอบสองก็จะใช้สูตร15หวานอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ15 วันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาพึบอย่างนี้เลย
ใช่
แล้วเป็นไงคะแม่ผลตอบรับที่ใช้เขียวดีเขียวงามไหม
อืมก็เขียวทน
เขียวทนเขียวนาน
อืมจ้ะ
พื้นที่ทั้งหมดนี่เท่าไหร่นะ
วันงานหนึ่งป่ะได้ป่ะ
แล้วแม่มีอะไรอยากจะฝากบอกคนที่ยังไม่กล้าเปิดใจลองใช้
ก็อยากให้เปิดใจลองดูเหมือนกันเพราะว่าเราทำได้ผลแล้วเนาะ
อืม เราทำได้ผลดีแล้วเนาะเราก็อยากบอกต่อ
จ้ะ จ้ะ
โอเคขอบคุณค่ะ